สังฆาธิการ ผู้มาร่วมมุทิตาในวันนี้ กราบถวายมุทิตาจิต แด่หลวงพี่ประโยค 9 หลวงพี่นาคหลวง ไอดอลของกระผมทุกรูปครับ เจริญพรคุณโยมมหาเศรษฐี ผู้หน้าใส ใจบุญ หนุนนำค้ำจุนพระพุทธศาสนาทุกท่าน
สาธุ
กระผม สามเณรฐิติพงษ์ แซ่เจง ชื่อเล่นชื่อกายครับ กระผม สามเณรฐิติพันธ์ แซ่เจง ชื่อเล่นชื่อก๊อฟครับ พวกเรามีหน้าตาหล่อที่เหมือนกัน น้ำเสียงเพราะก็เหมือนกัน ไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวงได้ครับ กระผมเป็นพี่แต่ผมเกิดหลัง กระผมเป็นน้องแต่ผมเกิดก่อน พวกเราเป็นฝาแฝดพันเตีย ไม่ต้องเคลียร์ ไม่ต้องเชียร์ ไม่ต้องชง ไม่ต้องจี้ รู้หน้าที่ดีครับ
สาธุ
พวกเราสร้างบารมีกันเป็นทีมมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ พอลงมาเกิดปุ๊บ ก็รีบมาทางลัดเลย แวบมาวัดออกบวชกันเลยครับ อยู่บ้านนานอาจจะเสียการงานพระศาสนา ออกบวชเลยดีกว่า จะได้มาตั้งใจศึกษาพระบาลี และก็ตั้งใจว่าจะเป็นนาคหลวงฝาแฝดตามหลวงพี่นาคหลวงด้วยครับ
สาธุ
ช่วงนี้เป็นเทศกาลเข้าพรรษา พรรษานี้อย่าลืมนำสิ่งที่ดีเข้าสู่ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ความรัก ครอบครัว และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือบุญกุศล ดั่งพระบาลีที่ว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหนติ ปาณินัง เพราะบุญเป็นที่พึ่งจะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ และอย่าลืมสโลแกนที่ว่า งดเหล้าเข้าพรรษานะครับ เซ็ง เครียด เบื่อ กุ้ม อกหัก รักคุด เหล้าไม่ใช่ทางออก สามเณรห่วงใยคุณโยมทุกท่าน อยากจะให้คุณโยมทุกท่านปลอดภัยทั้งภพชาตินี้และภพชาติหน้า ชีวิตจะได้สะอาดบริสุทธิ์ประดุจทองคำทวีชัยห้าครับ
สาธุ
หลวงพ่อธรรมชโย ท่านให้ความสำคัญมากกับการแสดงมุทิตาจิตแด่หลวงพี่ประโยค 9 พวกเราเมื่อรู้อย่างนี้ เลยขออนุญาตพระอาจารย์มากล่าวความในใจในงานนี้สัก 5 นาที ท่านบอกว่า งั้นยกเวทีให้เลย แต่อย่าให้เสียชื่อพระอาจารย์นะ งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าครับ วันนี้วันดีสุดๆ ได้ยินก็เป็นบุญหู ได้ดูก็เป็นบุญตา ได้ร่วมตังมาก็เป็นบุญตัว ภาษาพระท่านว่า สมณานัญจะ ทัสสนัง เอตัมมังคลมุตตมัง การได้เห็นสมณะเป็นมงคล เป็นทัสสนานุตตริยะ การที่พระมหาเถรานุเถระได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ ให้กับญาติโยมชาวพระธรรมกายทั่วโลกอย่างมากมาย และได้แสดงความยินดีกับพระลูกพระหลานที่จบประโยค 9 ในวันนี้ และเป็นวันที่ดีสุดๆ เพราะเป็นวันที่พุทธบริษัททั้งสี่ได้มาสั่งสมความดีร่วมกันครับ
สาธุ
จะมีภาพใดในโลกนี้ที่จะงดงามไปกว่าภาพแห่งการทำความดี เพราะภาพแห่งการทำความดีนั้น ย่อมจะเป็นแรงดลบันดาลใจให้กับผู้มีบุญทั้งหลาย ได้สั่งสมความดีต่อไปเรื่อยๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่มีที่สิ้นสุด ประดุจคลื่นในมหาสมุทร ลูกแล้วลูกเล่าที่ซัดเข้าหาฝั่ง ดังนั้นขอให้คุณโยมทุกท่านได้ปรบมือให้กับตัวเอง ที่เป็นส่วนสำคัญของภาพแห่งการทำความดีในวันนี้ครับ เมื่อพูดถึงงานมุทิตา ก็ต้องพูดถึงสำหรับสุดยอดแชมป์สำนักเรียนอันดับ 1 ที่ได้เปรียญธรรม 9 ประโยคมากที่สุดในปีนี้ เป็นสุดยอดสำนักเรียนที่เรามอบมงซ้ำๆ กันมาหลายปี จนทุกท่านในที่นี้อาจจะคุ้นหู และเชื่อว่าน่าจะจำกันได้ขึ้นใจ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมดสามตัว
อัน อัน อัน
ได้แก่สำนักเรียนวัดโมลีโลกายารามครับ
สาธุ
ทั้งเก่งและดี สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค และเป็นนาคหลวงถึง 10 รูป และเป็นทั้งแชมป์ทุกประโยค รวมกันมากที่สุดในประเทศไทย แบบนี้ไม่เรียกว่าแลนด์สไลด์ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรแล้วครับ ได้มาด้วยฝีมือล้วนๆ ไม่มีรายชื่อเขย่งแน่นอนครับ
สาธุ
สามเณรอยากจะขอเป็นกำลังใจให้ทุกสำนักเรียน เอาหลวงพี่วัดโมลีเป็นไอดอล ไม่ต้องขยักขย่อน แต่ให้ขยับขยายการสอบยกชั้นพระบาลีให้ได้ทั่วประเทศไปเลยครับ
สาธุ
เอ๊ะ น้องเณรครับ เราเชียร์ขนาดนี้ คุณโยมจะสงสัยไหมว่า ทำไมเราต้องศึกษาพระบาลี ทั้งที่พระไตรปิฎกที่เป็นภาษาไทยก็มีอยู่แล้ว สามารถหาอ่านได้ทั่วไป คุณโยมก็ต้องสงสัยสิครับ แต่น้องเณรอยากจะถามพี่เณรกลับเหลือเกินว่า รู้จักแอป GPS ไหมครับ ก็ต้องรู้จักสิครับ เคยได้ยินเหมือนกันว่า แอปนี้ก็พาเข้าป่า เข้าดง หรือลงคลองก็มีครับ ก็นั่นสิครับ แต่ถ้าเรารู้วิธีการดูแผนที่ด้วยตัวเองแล้ว ไม่ต้องพึ่งพาแอปอย่างเดียว โอกาสที่จะเจอประสบการณ์เข้าป่า เข้าดง หรือลงคลอง ก็จะลดน้อยลง ถูกต้องใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ ก็เหมือนกันครับ ถ้าขาดการศึกษาพระบาลีแล้ว โอกาสที่จะเข้าใจธรรมะผิดก็สูงมากเลยนะครับ แล้วก็จะสอนผิดตามไปด้วย คนประพฤติตามก็จะทำผิดไปด้วย ที่จริงแล้วกว่าจะได้ธรรมะมานั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องสละชีวิตมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จึงไม่อาจที่จะให้ธรรมะผิดเพี้ยนแม้แต่พยางค์เดียวได้ ผู้ที่ศึกษาพระบาลีจึงมีคุณค่ามากอย่างนี้ไงล่ะครับ เพราะท่านคือผู้ทรงจำและนำไปปฏิบัติ ชี้หนทางในการดำเนินชีวิตให้กับชาวโลกไปสู่สวรรค์และพระนิพพานได้ถูกต้อง
สาธุ
น้องเณรพูดได้ดีแล้วครับ แต่พี่เณรขอเสริมอีกนิดเดียวว่า พระพุทธศาสนาต้องมีสาม ป. คือ ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ พระเณรปฏิเสธไม่ได้ครับ
สาธุ
เยี่ยมไปเลยครับ ถ้าพี่เณรตื่นตัวที่จะให้ได้ 3 ปอแบบนี้แล้ว ถือว่าเป็น 3 ปอที่แท้ทรู ต่อไปสังฆมณฑลจะตื่นตาม และหันกลับมาเอาใจใส่ในการศึกษาพระบาลี ก็จะค่อยๆ ขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านและทั่วโลก
สาธุ
พี่เณรได้ฟังน้องเณรแล้ว ก็พอจะนึกภาพออกตามได้บ้างครับ เพราะปัจจุบันเห็นคนยุคใหม่ตั้งคำถามขึ้นมามากมายกับการใช้ชีวิต เช่น เราควรใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างไรในโลกนี้ นั่นก็แสดงว่าชาวโลกยังไม่รู้ว่าจะหาความสุขที่แท้จริงมาจากที่ไหน
จริงครับ แสดงว่าชาวโลกกำลังโหยหาความสุขที่แท้จริง ซึ่งทุกๆ คำถามก็มีคำตอบอยู่ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่หลวงพี่ประโยค 9 กำลังศึกษาอยู่ในตอนนี้ไงล่ะครับ
สาธุ
พี่เณรเห็นด้วยกับน้องเณรเป็นอย่างยิ่งครับ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดีๆ แบบนี้ไม่ควรจบในยุคของเรา ที่หลวงพี่ประโยค 9 ทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อ ก็ขอให้ทำต่อไปนะครับ
สาธุ
ก็นั่นสิครับ จบประโยค 9 เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้น เพราะต่อไปต้องมารับภาระพระพุทธศาสนาทั่วโลก ไม่ใช่แค่ ณ ตอนนี้ แต่ต้องกุยทางให้พระพุทธศาสนาที่ยืนยาวอยู่คู่โลกไปอีกตราบนานเท่านาน
สาธุ
เอ๊ะ น้องเณรครับ และถ้าเราจะให้พระพุทธศาสนายืนยาวอีกตราบนานเท่านาน จะต้องทำอย่างไรครับ
โอ้โห ปัญหาง่ายๆ แบบนี้ น้องเณรคงไม่ต้องตอบเองแล้วล่ะครับ คงต้องให้หลวงพี่ประโยค 9 ท่านเป็นคนตอบ เพราะท่านจะเป็นผู้นำรุ่นใหม่ไฟแรง ที่จะรักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ยืนยาวอยู่คู่โลกตลอดกาล
สาธุ
น้องเณรพูดซะตัวเองดูดีเลยนะครับ แต่พี่เณรขอเสริมอีกนิดเดียวว่า พระมหาเถรานุเถระ ผู้นำรุ่นเก่า ผู้มากไปด้วยประสบการณ์ และปฏิภาณสูงส่ง ส่งเสริมอีกแรง สองประสานงานรวมกัน ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาบุรุษผู้เป็นสุดยอดแห่งจักรวาล ก็จะยืนยาวอยู่คู่โลกไปอีกตราบนานเท่านาน คุ้มค่ากับ 20 อสงไขยกาล ที่ท่านทรงเอาชีวิตเป็นเดิมพัน สร้างบารมี หวังจะนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ และไปสู่ฝั่งพระนิพพานได้ถูกต้อง
พวกกระผมเชื่อเหลือเกินว่า พระเถรานุเถระ และหลวงพี่ประโยค 9 ทุกรูป รักพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอน มีศรัทธาที่มั่นคง และหวังจะเอาความสุขอันเกิดจากรสพระธรรม ไปสู่จิตใจของมวลมนุษยชาติทุกๆ คน ที่ใดมีมนุษย์ ที่นั่นสามารถมีผู้บรรลุธรรมได้ครับ
สาธุ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด สามเณรอยากจะขอเชิญชวนโยมท่าน เปล่งเสียงพร้อมกันสามครั้ง ให้ดังไปถึงสวรรค์ เพื่อแสดงพลังแห่งพุทธบริษัทว่า พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
คุณโยมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว 072
พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียว เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
สำหรับตัวผู้พูดเอง ปีนี้ก็อายุ 12 ปีแล้วครับ อีกไม่กี่ปีก็จะจบประโยค 9 แล้ว สามเณรอยากจะขอทำหน้าที่เป็นกำลังของพระพุทธศาสนา เหมือนหลวงพี่ประโยค 9 ทุกรูปครับ
สาธุ
และเมื่อพวกเราจบประโยค 9 แล้ว จะไม่รอช้า จะศึกษาประโยค 10 ต่อทันทีครับ ประโยค 10 นะครับ ประโยค 10
เก้าประโยคในตำราศึกษาแล้ว ถึงเวลาเสาะหาแก้วทางมรรคผล ประโยค 10 ต้นตำรับพระในตน ปฏิเวธจิตหลุดพ้นวังวนมาร
สุดท้ายนี้พวกกระผมพร้อมทั้งทีมงานทั้งสองข้าง อยากจะบอกกับหลวงพี่ประโยค 9 ทุกรูปว่า พระพุทธศาสนาจะก้าวไกล หลวงพี่ประโยค 9 จะต้องก้าวไปด้วยกัน ตราบใดที่พระพุทธศาสนายังไปไม่สุด หลวงพี่ประโยค 9 จะไม่หยุดทำหน้าที่ จะร่วมมือร่วมใจกันทำความดีเพื่อพระพุทธศาสนาที่ยืนยาวอยู่คู่โลกตลอดกาล
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง กราบแทบเท้าพระเถรานุเถระ และหลวงพี่ประโยค 9 ทุกรูป เจริญพรคุณโยมมหาเศรษฐี คู่บุญพระพุทธศาสนาทุกท่าน
สาธุ
ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง ผมจะเรียนประโยค 10
ถ้าผมได้ประโยค 9 ผมก็จะเรียนประโยค 10
เรียนพระไตรปิฎกในตัว
เรียนพระไตรปิฎกในตัว เรียนพระไตรปิฎก เรียนพระไตรปิฎก เรียนพระไตรปิฎกในตัว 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 เรียนพระไตรปิฎกในตัว
เรียนพระไตรปิฎกในตัว
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ผมจะเรียน ผมจะเรียน ผมจะเรียนประโยค 10